ค่ะเอาไหน
อ๋อเขาไม่ให้ ใช่ถ้าไม่ให้อีกสักพักเดี๋ยวไปห้องผมจะไปขโมย
<laughs>
ห่วงห่วงมากเลยนะเนี่ย
ใช่ในตู้เนอะไม่ได้เลย
ขอไม่ได้เลยเฮ้ย
ใช่ครับผม
ไม่รู้ว่า <laughs> คนอื่นเป็นไหมแต่เวลา noeul แบบเวลากลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นอาจจะนั่งเล่นโทรศัพท์อย่างงี้ใช่ป่ะแต่เนี้ย ไปนั่ง
นั่งจ้องตู้
จ้องจ้องตู้
มันก็ไม่ได้ขยับหรือมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะแต่ว่าผมก็นั่งจ้องอยู่เงี้ย
มันก็คือความสุข อืม
มันสวยจังแล้วแบบคิดว่าแบบอุ้ยเราโชคดีมากที่ได้มาเพราะบางตัวมันเป็นแบบ limited edition อย่างแบบว่าบางตัวอย่างเงี้ยผมจะต้องไปแบบไปงานอุลตร้าแมนของทามาชิที่ประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันสิบแปด ที่มันจะต้องจับฉลากด้วยนะก็คือแบบต้องจับฉลากเป็นมันมีแค่ห้าสิบกล่องในโลกต้องจับฉลากออกมาเพื่อให้ได้ตัวนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนที่ไปงานแล้วจะได้แล้วเราต้องบินไปถึงญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคือกว่าจะได้มามันแสนยากลำบากมากครับผม
อ่า อ่า อืมก็ feel เหมือนแบบชอบสะสมนะ
feel แบบใช่แล้วมันมันเป็นของสะสมที่แบบเป็นมูลค่าที่แพงมากเลยนะผมหลายๆคนอาจจะมองข้ามสำหรับผม